สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆจัดแจกันดอกทานตะวันแม๊กซิโกนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ สีส้มสดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีแซมด้วยใบเตยด่างนะคะเพื่อนเรามาจัดกันเลยค่ะ ใช้แจกันทรงเตี้ยนะคะ แล้วก็เรา ได้ ปักโอเอซิสลงไปแล้วนะคะ เริ่มต้นจากดอกแรกเลยค่ะ เนื่องจากว่า ดอกทานตะวันนะคะเขาจะเหี่ยวเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เราจะรักษา ความนี้เขา ไว้นะคะ แล้วก็ตัดออกไปเลยค่ะ ดอกแรกขอเป็นสูงนิดนึงนะคะ ปักให้ครบทั้ง4มุมเลยค่ะเพื่อนๆ สีสวยมากนะคะ นำมาปักได้เลยนะคะ ใช้ดอกไม้ที่อยู่รอบๆบ้านของเรานะคะ สีสวยสดมากเลยค่ะ นะคะ นี่นะคะ ถ้าเขาแห้งแล้วนี่เราสามารถนำไปเพาะพันธุ์แล้วก็ไปปลูกได้นะคะเพื่อนๆนะคะ แซมไปได้เลยค่ะ ชอบมากเลยนะคะทานตะวันแม๊กซิโกค่ะเพื่อนๆ สีสวยสดมากเลยค่ะ สดชื่นมากเลยนะคะ คล้ายๆกับดอกบานชื่นนะคะ แซมไปนิดนึงค่ะ แซมไปนิดนึงนะคะ ใช้ใบเตยด่างดอกเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ใบไม้ดอกไม้ที่อยู่รอบๆบ้านของเรานะคะ ก็สามารถนำมาปักแจกันได้นะคะ สีของดอกทานตะวันเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะ เราก็แซมเข้าไปเพื่อที่จะให้มีความ อ่อนหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปักแจกันนะคะ จัดแจกันทานตะวันแม๊กซิโกค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ